วุ่นวาย การทำมาหาเงินเพื่อนำเงิน มาซื้อของกินมาซื้อปัจจัยสี่นะครับซึ่งเกี่ยว พันเกี่ยวกับเรื่อง อกุศลกรรมบทสิบนะครับ ซึ่งเมื่อเรามาดู มรรคที่มีองค์แปดหรือวิธีปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏ ข้อที่หนึ่งนะครับความเห็นชอบนะครับความเห็นชอบก็เชื่อมโยงกับสังโยชน์สิบ นะครับข้อที่หนึ่งก็คือสักยะทิฏฐินะครับ มีความเห็นที่ผิดผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์นะครับ อันนี้ก็พุทธองค์ก็ให้ละความเห็นผิดผิดนี้เสียว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ ตัวตนของสัตว์ไม่เป็นสัตว์ ไม่ใช่ของสัตว์อันนี้ความเห็นนะครับแค่ความเห็นนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับ ข้อที่หนึ่ง ของมรรคที่มีองค์แปด ก็คือความเห็นชอบนะครับเมื่อมีความเห็นชอบว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์หรือของเรานะครับก็ ต้องไปดูในความหมายของคำว่าสัตว์นะครับซึ่งอธิบายมาหลายครั้งแล้วนะครับเมื่อมีความเห็นชอบในข้อที่หนึ่งแล้วนะครับข้อที่สองของมรรคที่มีองค์แปดก็คือความคิดชอบนะครับ ความคิดชอบในที่นี้ก็มาเกี่ยวพันในเรื่องอกุศลกรรมบทสิบอีกแล้วนะครับ ก็เกี่ยวพันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งความเห็นชอบเนี่ย ก็เกี่ยวพันกับอกุศลกรรมบทสิบ ในเรื่องความเห็นที่ผิดทำนองคองธรรม ผิดทำนองคองธรรมก็มีอกุศลกรรมบทสิบนะครับและก็ตามมาด้วยข้อที่สองความคิดชอบนะครับ ความคิดชอบนี้ก็มาเกี่ยวโยงเรื่อง มโนกรรมในเรื่อง อกุศลกรรมบทสิบเช่นพยาบาทเบียดเบียนริษยาโลกนะครับอันนี้ความคิดนะครับ เมื่อเกิดความคิดแล้วนะครับก็มาถึงข้อที่สามของมรรคที่มีองค์แปดก็คือพูดชอบนะครับพูดชอบ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องอกุศลกรรมบทสิบมาจาก ข้อที่หนึ่งความเห็นชอบข้อที่สองความคิดชอบ แล้วนะครับ แต่ เมื่อเป็นอกุศลกรรมบทสิบก็คือข้อที่หนึ่งความคิดไม่ชอบนะครับสองเอ้ยข้อที่หนึ่งความเห็นไม่ชอบข้อที่สองความคิดไม่ชอบข้อที่สามก็คือ คำพูดหรือการพูดไม่ชอบนั่นก็คือวจีกรรม ในอกุศลกรรมบทสิบนะครับก็ได้แก่พูดปดโกหกพูดคำหยาบพูดลามกพูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อที่สาม ของ มรรคที่มี องค์แปด ก็คือพูดชอบในที่นี้อกุศลก็คือพูดไม่ชอบนะครับ และข้อที่สี่ก็ทำชอบ แต่ถ้าเป็นอกุศลกรรมบทสิบก็คือ พูดไม่ชอบ พูดไม่ชอบก็ ข้อที่สี่ก็คือทำไม่ชอบ ทำไม่ชอบชอบของอกุศลกรรมบทสิบก็คือ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามนะครับ ที่พูดมาทั้ง